โยโย่ครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆหนูๆชาว Anime Ranger X ทุกท่านครับ คลิปนี้คือสรุปนะครับ ข้อมูลจากที่ dev เนี่ย หรือว่าอาจจะเป็นเพื่อน dev เนาะ ผมไม่แน่ใจว่าเขาอยู่ในตำแหน่งบทบาทหน้าที่ไหนเนาะแต่ว่าได้ live stream ในการบอกแนวทางนะครับของ Map Anime Ranger X ว่าจะเป็นยังไงต่ออัปเดตอะไรจะเข้ามารวมถึง วันอัปเดตข้างหน้าด้วยนะครับ ที่ว่าโอเคเราตอนแรกเราได้ข้อมูลเนาะมาว่า เอ้ย สุดสัปดาห์นี้ อาจจะเป็นวันที่ประมาณก่อนวันที่ 13 ก็คืออีกประมาณ 5 วันนะอาจจะยืดเวลาไปหน่อย แล้วก็ มีข่าวร้ายสำหรับหลายคนด้วยนะครับ เราไปดูกันเลยว่า มีอะไรกันบ้างนะครับ จากตรงนี้เลยนะครับ จะเห็นได้ว่าที่เขาได้สรุปมานะครับ จาก stream ของ dev เนี่ยที่ได้พูดมา จะมีอยู่ราวๆ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เนาะ10 หัวข้อ นะครับ ที่เราจะมาเล่าให้ฟังกันตอนนี้คืออันดับแรกเลยนะครับ trait 0.1 หรือ buff 0.1 ของเราเนี่ย หรือ Surveillance เนี่ย คือจะได้รับการ buff ขึ้นนะ มันจะเก่งขึ้น เพราะว่าเนื่องจากอะไรตอนนี้เนี่ย 0.15 หรือ Duplicator เนี่ย ค่อนข้างที่จะโกงมาก 1. ตัวละครปล่อย cap น้อยเนี่ย มีค่อนข้างน้อย และ ถ้าคิดตามเปอร์เซ็นต์ที่บวกเพิ่มขึ้นมาแล้วเนี่ย กลายเป็นว่า เราได้ damage ที่เท่ากัน เราได้ damage ที่ไม่ต่างกันมากเท่าไหร่เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทาง dev หรือทาง map เนี่ยครับ ก็จะทำการ buff เนาะตัว trait 0.1 ขึ้นมา โอเค อันเนี้ยไม่น่ามีอะไรเนาะ ค่อนข้างที่จะ เรียกว่าเห็นด้วยแล้วก็สมควรแล้วแก่การ buff เพราะว่า 0.1 เนี่ยก็เป็น buff ที่ได้ยากกว่าเนาะ 0.1%แต่ว่าได้กลายเป็นว่า อ้าว ทุกคนรี 0.1 ทิ้งดีไหมครับ เพื่อไปเอา 0.15 อะไรเงี้ย มันก็ดู ไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่เนาะ โอเค ต่อไป Ultra และ Hyper นะครับ คือการ Evolution ของ Ultra กับ Hyper เนี่ย จะไม่สามารถที่จะเหมือน Convert เนาะ ก็คือมันสามารถเปลี่ยนกันได้ไหม เช่น เอ้ย ผม Evo มาผิดครับ ผมไม่รู้เลย Ultra ผมอยากเปลี่ยนไป Hyper ได้ไหมนะครับคำตอบคือไม่ได้นะครับผม Ultra กับ Hyper อยู่ตรงไหน เราไปที่ Area นะครับ กดมาแล้วก็ไปที่ Evolution Ranger เนาะ Teleport เลย พอเรามาปุ๊บนี่จะอยู่ด้านขวานี่นะครับ เป็น S เนาะ เป็น S ยืนอยู่ พอเรากดเข้าไปตัวนี้ เช่น เราจะ Evo ตัวมาดาระเห็นไหม เราจะสามารถเลือกได้โดยใช้ 10 Ranger Crystal เนาะในการ Evo นะครับ โดย Hyper เนี่ยจะมีความสามารถคือลบ cost ก็คือลบเงินที่ใช้เนี่ย 20%แต่ว่าจะเพิ่ม cooldown ในการส่งตัวกับ Ultra คือลด cooldown ในการส่งตัวเนาะแต่จะเพิ่ม cost ซึ่งน้องๆหลายคนเนี่ยก็เลือกผิดและก็เลือกโดยไม่ดูก็อยากให้ ศึกษากันด้วยนะครับ ตรงนี้ หรือว่าจะมาถามใน live stream ผมก็ได้นะ ผมพร้อมตอบ โอเค แต่จริงๆก็อยากแนะนำเป็น Ultra นะครับ เพราะว่า ในตัวที่ในจุดที่ว่า ถ้าเราไม่ได้มีปัญหาเรื่องเยนอะในทีมเราเยนมันน้อยอยู่แล้วนึกออกใช่ไหม เราเอา Ultra ไปเลยก็ได้นะครับ เราเน้นปล่อยเร็วก็ได้ เพื่อเวลาเรามาเล่นหน้าป้อมอะไรเงี้ย ตัวเราตายไวเราได้ปล่อยออกประมาณนั้นนะครับ ก็คือณตรงนี้ดับฝันไปเลยว่า EVO ผิดแล้ว เปลี่ยนไม่ได้นะครับ ต้องหาตัวใหม่ หานิสัยใหม่แล้วมา EVO ใหม่นะครับผม ต่อไป Fix Issue ก็คืออันนี้ แก้ปัญหาของการที่ว่าก่อนเราเข้าหน้าล็อบบี้หรือเราเข้าเกมอะครับ มันอาจจะมีการโหลดค้างหรือโหลดนานมากที่เราจะเห็นในกลุ่มที่เต็มไปหมดเลย ที่ว่า เอ้ยเข้ารอ 30 นาทีเข้าไม่ได้สักทีครับ หมุนรอหน้าล็อบบี้นานมาก จริงๆเขาก็บอกเขาจะแก้ไขนะครับ ในอัปเดตที่กำลังจะเข้ามา ซึ่งเรื่องนี้ผมแอบไม่เห็นด้วยนิดนึง รู้สึกว่ามันเป็นปัญหาที่ควรรีบแก้ ไม่น่าเอาไปรวมกับการอัปเดต เพราะว่ามีผู้เล่นหลายๆคนที่เขาเข้าไม่ได้ อันนี้ในมุมของผมนะ ใช่ แล้วไม่ใช่ผู้เล่น ไม่ใช่น้องๆทุกคนจะหาทางได้ด้วยตัวเองนะ ประมาณนี้ ถ้าเราแก้ปัญหาจากทางต้นทางได้มันคงจะดีกว่านะครับ อันนี้ในมุมมองของผมนะ โอเค แต่ไม่เป็นไร ต่อไปข้อที่ 4 ครับ ระบบใหม่ ในการที่จะ ขายตัวละครเลยกลาง Battle ขายตัวละครกลาง Battle คืออะไรให้น้องๆลองนึกภาพนะครับว่า เราเนี่ย ปล่อยตัวละครไปแล้วเนาะ เราปล่อยตัวละครไปปุ๊บ แล้วเรากดอัพ ทีเนี้ยตัวละครที่เราวิ่งออกไปอะครับ มันไม่ได้อัพไปด้วย ถูกไหม ทีนี้มันก็เลยเกิดปัญหา ทีนี้มันเลยกลายเป็น2 choice จากใน live stream ของ dev ที่บอกว่าคือ 1 เราจะสามารถขายตัวละครกลางเกมนั้นได้เลย เช่น มาดาระผมเนี่ยยืนตีอยู่ แล้วผมอัพมาแล้วแหละ แต่ว่าเฮ้ย มาดาระที่ยืนตีอยู่มันยังไม่ได้อัพนี่ เราขายทิ้งแล้วเราก็ปล่อยออกมาใหม่เป็นมาดาระที่อัพเกรดแล้ว นี่คือ choice แรก หรือ choice ที่ 2 คือ เรากดอัปเกรดแล้วมาดาระที่ยืนอยู่ตรงนั้นก็อัพขึ้นไปเลย โดยที่เราไม่ต้องปล่อยออกใหม่ อันนี้คือ2 choice นะครับ ที่ว่าอันนี้คือค่อนข้างตอบโจทย์มาก ตอบโจทย์เลย เพราะว่าตอนนี้ มันเหมือนแอบเป็นปัญหาเล็กน้อยต่อการเล่น เพราะว่าตัวละครที่ตีไกลตั้งแต่เริ่ม ตั้งแต่ครั้งแรกที่ออกมาเลยเนี่ย พอมันไม่ตายแล้วเนี่ย เราก็ไม่รู้จะอัพมันทำไมเหมือนกัน ประมาณนี้นะครับ ต่อมา increase maximum and regeneration rate of yen อันนี้คือตรงไหน อันนี้คือตรงนี้ เดี๋ยวให้ดูนะครับ กลับมาที่หน้า Roblox นะครับ เราเข้ามาตรงนี้เลย ตรงคำว่า stat เนาะ พอกดเข้ามาจะมีการอัปเกรดตรงนี้เนาะ ณ ตรงนี้เนี่ย maximum yen กับ maximum yen เนี่ยจะเลเวลตันที่เลเวล50 และ yen generation เนี่ยจะตันที่เลเวล25 เขาบอกว่าจะเพิ่มเลเวลของตรงนี้มาอาจจะเป็น maximum เนี่ยอาจจะเป็น 100 หรืออาจจะเป็น 75 yen gen อาจจะเป็น 50 เนาะ ก็คือเพิ่มขึ้นให้เราได้อัพ นะครับ ประมาณนี้ ซึ่งก็ไปตอบโจทย์กับที่ผมบอกว่าเป็นไปได้ก็อัพ ultra ไปเลย ผมว่าใน late game แล้วเนี่ยเรื่องเยนอ่ะผมว่าไม่น่ามีปัญหากับเราในการที่จะเฮ้ยตังค์ไม่พอในการส่งอะไรเงี้ยครับ เนาะประมาณนั้น โอเค ต่อมา New Gear and Artifact Artifact นะ ตรงนี้ผมยังไม่ค่อยชัวร์ว่ามันคืออะไร จะแตกต่างจากเกียร์ยังไง แต่ว่า ถ้ามี New Gear เข้ามา ก็เยี่ยมไปเลยเนาะในการอัปเดตหน้าๆที่จะมี New Gear เข้ามา ถามว่านะตอนนี้ถ้าใครยังไม่รู้ว่า อ้าวเกียร์เรา craft กันตรงไหนครับ เกียร์ช่วยอะไรได้บ้างอ่ะเรามาดูตรงนี้นะอ่ะนี่มาตรงนี้นะครับ มาตรงevo เหมือนเดิมเลยนะ เรากดมาที่ area teleport มา evo แล้วเราออกมานะครับ จะมีผู้เฒ่าเต่ายืนอยู่นี่ตรงนี้ ผู้เฒ่าเต่านะตรงนี้ครับที่เราใช้craft material ในการ evo ตัวละครเนาะด้านขวาจะมีคำว่าเกียร์อยู่เห็นไหมอ่ะตัวนี้กดเข้าไป แล้วก็จะมีเกียร์ให้ครับ ซึ่ง ตัวผมเนี่ยแนะนำให้พี่ๆน้องๆหนูๆเนี่ย มาทำกันไว้นิดนึง เพราะว่าค่อนข้างที่จะมีประโยชน์ จะเห็นว่าเกียร์ลุงหลายๆ อันเนี่ย มีประโยชน์มาก 30% 20%ทั้ง skill resistance evade rate health ability cooldown damage sense cooldown คือค่อนข้างที่จะ ผมใช้คำว่าโกงแล้วกันนะ ช่วยให้ตัวละครเก่งขึ้นเยอะมาก ถ้าใช้ถูกตัวใช้อันที่มันเหมาะกับมัน อันที่มอน <laughs> โอเค ประมาณนั้นนะครับ ส่วน Artifact ตรงนี้ยังไม่แน่ใจว่าจะมีความสามารถอะไรไหม แต่ก็เดี๋ยวมารอดูกันในอัปเดตหน้าๆนะครับผม อ่ะ ต่อมามีอะไร Key Stat Transfer will be possible but trade transfer are not allowed คืออะไร อ่ะ ก็คือในอัปเดตหน้าๆอาจจะไม่ใช่อัปเดตหน้านะครับ แต่ว่าในภายภาคหน้าเนาะเป็น roadmap ของเกมเนี่ย จะมีระบบเทรดตัวละครเข้ามา แต่ว่าระบบเทรดตัวละครเนี่ย จะเทรดได้แค่เฉพาะตัว limited ตัวที่จำกัด 10,000 ตัว 20,000 ตัวประมาณนี้ เช่นกระต่ายยูตะเนาะที่เรามีไปแล้ว 2 ตัว ตัวพวกนี้จะเทรดได้ เราจะเทรดตัวธรรมดาไม่ได้ แต่ตัวที่เทรดได้เนี่ยต้องพูดว่า เราจะเทรด 0.1 ไปด้วยไม่ได้ 0.15 ไปด้วยไม่ได้นึกออกไหมครับ เราจะเทรดได้แค่ตัวละคร แล้วก็ stat จากกุญแจ stat จากกุญแจคืออันไหน อ่ะ stat จากกุญแจคืออันนี้ เราไปที่ area นะครับ ไปที่เทรดปุ๊บ อ่ะ ณ ตัวนี้ครับ เราเอาไปด้วยไม่ได้ เช่น ผมมีเซเบอร์ 0.1 เอาไปด้วยไม่ได้แล้ว ถ้าเทรดไปเราจะได้แต่เซเบอร์ตัวเปล่าๆเนาะ แต่ที่เอาไปได้คือตรงนี้ครับ นี่ stat ตรงนี้เราเอาไปได้ด้วยเนาะ นี่เราเอาไปได้นะครับ โอเค ประมาณนี้ หวังว่าน้องๆพอจะนึกกันออกนะครับผม ไปกันต่อครับ ดูกันต่อเลยข้อต่อไป ข้อต่อไปคืออะไร New Lobby New Lobby เนาะก็คือแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ อัปเดตหน้า แต่ว่าเขาก็หวังว่าจะมีล็อบบี้ใหม่เข้ามาในภายภาคหน้าและอนาคตนะครับ อ่ะต่อมา ดับฝันอนาคตเด็กไทยหลายๆคนนะครับ อันนี้คืออะไร Duplicate Evolution will no longer trigger Reroll คือการแก้ไม่ให้คุณสามารถปั๊ม Reroll จากการ Evo Ultra และ Hyper ได้แล้วนะครับ เหมือนอยู่ที่เดิมเลย อ่ะ มาตรงนี้เนาะน้องๆ มาที่ Evo มาตรง S นะครับ จากที่ปกติเนี่ยเราจะใช้ เดี๋ยวผม ยกตัวอย่างให้ดูเนาะเอาเป็นคาตาคุริด้วยกัน อ่ะ เราจะเอาตัวละครเนี่ยมา Evo เช่นเราเอา Epic Rare Legendary มา Evo เพื่อเราเอา Reroll แล้วเราก็จะขายถูกไหม เช่น อ่ะ คาตาคุริเราปล่อย อุ๊ย แพงจัง เราเอา Evo Hyper ไปก็ได้ ปัง เราจะได้ trait Reroll 2อัน ซึ่งเราเอามาปั๊มแบบนี้ในการที่เรา AFK Challenge เนาะ เอา Ranger Crystal มา Evo ซึ่งที่เขาจะแก้คือ ถ้าเช่นคาตาคุริตัวนี้ Evo ไปแล้ว ครั้งหน้าที่ผมเอาคาตาคุริ มา Evo เนี่ย ก็จะไม่ได้ Reroll แหละ ไม่ได้ของแล้วประมาณนี้นะครับ ก็คือ ณ ตอนนี้ 5 วัน ก่อนอัปเดต อยากจะฟาร์ม อยากจะปั๊ม รีบทำนะครับ ก่อนแก้ เนาะ ก่อนที่จะ reroll จะหายาก ซึ่งผมว่ามันสมควรแล้วนะ เพราะตอนนี้ค่อนข้างที่จะเฟ้อนะครับ ในแบบนี้เฟ้อเฟ้อเลยแหละ ก็สมควรแก้แล้ว ไม่อยากให้น้องๆคิดว่าแบบเราติดสบายกันเกินไปตอนนี้เนาะ เราเดี๋ยวจะเสียนิสัยกันซะมากกว่า โอเค ไปต่อครับ เหลืออะไรบ้าง โอเค เหลือสุดท้ายแล้ว Ranger Mode ครับ จะสามารถกด next แล้วก็ไม่ต้องกลับมาล็อบบี้ อ่ะ อยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้เลย อ่ะ เดี๋ยวเราดูกัน นี่ มาตรงนี้ เดี๋ยวผมทำให้ดูเนาะ เวลาเราเข้าเล่น Ranger Mode เนี่ย อ่ะ เรามาที่ตรงนี้ใช่ไหม เวลาเราเล่นด่านสุดท้ายของ อ่ะ สมมติผมอยู่ด่านสุดท้ายของ Green Planet อ่ะ เดี๋ยวผมไป Act 3 Green Planet อ่ะ พอเราเข้ามาแล้วเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวเรารอเล่นเสร็จเนาะ อ่ะ พอเราจบ Act 3 นะครับ หรือด่านสุดท้ายของด่านนั้นอ่ะ สมมติตอนนี้ผมอยู่ Act 3 ของ Green Planet เนาะ เวลาเรากด next เนี่ย ณ ตอนนี้ปุ๊บ เรากดปุ๊บ เห็นไหม มันจะ teleport กลับไปล็อบบี้ แล้วบังคับให้เราต้องกด สร้างห้องและเข้าด่านใหม่ แต่ว่า อัปเดตหน้าเนี่ย หรืออัปเดตหน้าหน้าในอนาคตนะครับ พอกด next ปุ๊บ มันจะไปด่านต่อไปให้เราเลย อาจจะมีโหลดนิดนึง แต่ไม่ต้องกลับล็อบบี้ ก็คือกด next รัวๆ เหมาะกับสาย auto click เหมาะกับพวกเราเลย น้องๆ หนูๆ กดปุ่มเดียว ลุยเลย เรียบร้อย ปั๊มกันสบายละ ทีนี้ชิลนะครับ ชีวิตก็จะค่อนข้างง่ายขึ้นเนาะ โอเค อันนี้นะครับคือทั้งหมดแล้วนะที่ สรุปมาจาก live stream ของ dev เมื่อคืนที่มีสงครามดราม่าต่อยกันอย่างเมามันในแชทไทยนะครับก็อยากให้ทุกคนใจเย็นๆและผมคิดว่าตัว dev เนี่ยก็อยากจะทำให้ดีที่สุดเหมือนกันเนาะแล้วก็ มีหลายอย่างที่บางคนอาจจะยังไม่เข้าใจแล้วผมอยากก็ แชร์มุมมองแล้วกันประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ถ้าชอบคลิปสรุป ตัวข้อมูลข่าวสารของ Anime Ranger X นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ